อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้มาแก้ฟิสิกส์ในเรื่องคลื่นกลนะคะ ข้อแรกเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ อันนี้ข้อแรกนะคะ โจทย์ให้มาว่าเมื่อ เมื่อสังเกตคลื่นเคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำกระเพื่อมขึ้นลง สามร้อย รอบนะคะ ในหนึ่งนาที และระยะระยะระหว่างสันคลื่นที่ถัดกันวัดได้ สี่สิบ เซนติเมตร จงหาว่าคลื่นลูกหนึ่งเคลื่อนที่ไปในหนึ่งนาที จะได้ระยะทางกี่เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้ เอ่อรอบมาแล้วก็ให้อันนี้นะคะหนึ่งนาที หนึ่งนาทีตรงนี้นะคะก็จะเป็น วิ หกสิบ วินาทีนะคะ ก็ถ้าตรงนี้เป็นหกสิบวินาทีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแลมดาแล้วก็อันนี้เขาให้หา s นะคะ ก็ เราก็มาแทนนะคะ f รอบต่อวินาที แล้วก็ รอบมันมีสามร้อยรอบ แล้วก็วินาทีเท่ากับหกสิบนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็ตัดศูนย์ออก แล้วก็เอามา หารกันแล้วก็เหลือห้านะคะ ตรงนี้เราจะตอบเป็น เป็น เป็น เป็นอัน H เอช เอส ก็ได้ หรือว่าเป็นรอบแล้วก็วินาทีก็ได้นะคะ ก็อันนี้เขาให้แลมดาอันนี้ให้ t แล้วก็ให้หา s จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกสูตรนะคะ ก็เลือกสูตรแล้วก็ ถ้าเขาให้หาแล้วก็วงนะคะว่าให้หา s แล้วก็ถ้าไหนที่มีเราก็ตัดออก มี t มีแลมดามี f แล้วก็มีแลมดาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกสูตรนะคะ มันมีอันนี้สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม สูตรสี่นะคะ เราจะใช้เป็น สูตรสองกับสูตรสี่นะคะ ก็คือ s ส่วน t เท่ากับ f lambda นะคะ ก็เราก็มาแทน s ส่วน t t ก็คือหกสิบ แล้วก็ f เท่ากับห้า lambda ก็คือสี่สิบ ก็เราก็เอาห้าคูณสี่สิบก็ได้สองร้อย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสองร้อย ก็เราก็เอามาแทนคำตอบตรงนี้แล้วก็เอาย้ายหกขึ้นไปนะคะไปหกสิบขึ้นไปคูณ s ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะทำให้เซนติเมตรเป็นเมตรนะคะ เราก็เอาหนึ่งร้อย ตั้งหนึ่งร้อยหารนะคะ แล้วก็ตัดศูนย์ มันมีศูนย์สองตัวเราก็ตัด แล้วก็หนึ่งกับหนึ่งร้อยยี่สิบหารก็ได้ หารกันก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะคะ ตรงนี้ก็คือคำตอบค่ะ